อืมโอ้อันใหญ่เลย
แม่จะฉีด อะไร
ฉีดอันใหญ่เลยเหรอ โอ้ กลัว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  กลัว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  โอ้โอ้ คุณหมอจะฉีดยาแล้ว คุณหมอฉีดฉีดยาฉีดตรงไหนครับ
กี่ตัวกี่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 ตัวนี้
ฉีดตรงนี้อืม โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยหมดแล้ว มีอีกไหมครับ
มีอีก
โอ้มีอีก โอ้โหเข็มใหญ่จังเลย โห
เจ็ดเอะไร
ฉีดฉีดอันเล็ก อ๋ออันเล็ก ยาเยอะจังเลยอันนี้ฉีดตรงไหนครับ
กี่ตัวนี้
ฉีดตรงนี้อืมคุณหมอคุณหมออะไรครับเนี่ย
ตัวไหนเออ
คุณหมอลีโอ โอ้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  โอ้ยหมดยังคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วโอ้ คุณหมอไม่ไม่ไม่ คุณหมอมันมันหยุดเหรอคะมันเยอะแล้วเหรอมันเยอะแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยฉีดอีกแล้ว โอ้เข็มมันใหญ่นะคะคุณหมอ โอ้หมดหรือยังคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วโอ้ ตอนนี้สงสัยจะหายไปเลยนะเนี่ย หายจากอาการ อาการอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เข็มใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่อะไรคะคุณหมอคีบอะไรคะ
กี่
คุณหมอคีบอะไรคะ
กี่ กี่กี่ปลา
ขี้ปลาขี้ปลาให้ขี้ปลาอะไรคะเนี่ย คุณหมอขี้ปลาอะไรคะ
กี่ปลา ปลาละ
ปลาร้า <laughs> ละ ฉีดขี้ปลาร้าแม่เหรอ อ๋อ <laughs> เอาไว้คีบคีบอุปกรณ์นี่เอาไว้คีบอุปกรณ์อย่างนี้
อ้าว
ถึง ถึง
ลองคิดว่าเจ้าพี่ยังคงหลับซะอีก
อืม นี่เอาไว้คีบอุปกรณ์นะคะอันนี้เอาไว้คีบอุปกรณ์นะคะ อึ๊บโอเคค่ะ
ไป
เอาเดี๋ยวไว้ฆ่าเชื้อนะคะคีบอุปกรณ์ไว้ฆ่าเชื้อนะคะคุณหมอ
คิดหนักนะเพคะ ว่าจะบอกเจ้าพี่ยังไงดี
โอเคค่ะ คีบอุปกรณ์นะคะ
มาทางนี้สิ
โอเคค่ะ
ทำไมเราดี
คีบอุปกรณ์เสร็จแล้ว คุณหมอจะคุณหมอจะไปดูคนไข้ต่อไหมคะ ไปเหรอคะ คุณหมอบ๊ายบายก่อนนะคะโบกมือก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย